สวัสดีครับผมลีSalamPOS นะครับ สำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเพิ่มข้อมูลสินค้านะครับในโปรแกรม SalamPOS นะครับ เรามาดูกันว่านะครับว่าในโปรแกรม SalamPOS เนี่ย จะมีวิธีการเพิ่มข้อมูลสินค้า ยังไงได้บ้างนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาที่เมนูเดิมของเรานะครับเมนูทะเบียนสินค้าตรงนี้นะครับเรากดได้เลยนะครับตรงนี้ หลังจากที่กดไปแล้วนะครับเราก็จะเพิ่มเราก็จะเห็นเป็นข้อมูลเป็นหน้าตาเดิมๆของเราที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ การเพิ่มข้อมูลสินค้านะครับเราสามารถเพิ่มได้ในโปรแกรม SalamPOS เนี่ยสามารถเพิ่มข้อมูลสินค้าได้แบบได้สองแบบนะครับก็คือแบบ แบบง่ายนะครับตัวนี้แบบง่ายนะครับแล้วก็แบบละเอียดนะครับก็คือแบบ แบบง่ายแบบละเอียดก็คือสองแบบนะครับก็คือกดปุ่มฟ้านะครับปุ่มฟ้านี่คือแบบง่ายนะครับแล้วก็ปุ่มแดงก็คือแบบละเอียดนะครับหรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับแบบเพิ่มแบบง่ายแล้วก็เพิ่มแบบละเอียดนะครับโอเคเรามาดูนะครับว่าแบบง่ายนี่คือยังไงครับแบบง่ายสมมติเรากดตรงนี้นะครับกดบวกตรงนี้นะครับ แบบง่ายนะครับก็จะเป็นแบบอย่างนี้ครับก็คือหน้าจอเดียวนะครับจบนะครับมีกลุ่มมีประเภทนะครับมีบาร์โค้ดนะครับมีชื่อสินค้าแล้วก็มี หน่วยนะครับมียี่ห้อมีทุนมีราคาทุนราคาขายแล้วก็จำนวนสินค้าในคลังนะครับแล้วก็มีรูปภาพนะครับตรงนี้นะครับโอเค อ่ะอันนี้คือแบบง่ายนะครับทีนี้ต่อมานะครับเราบอกโอเคแบบง่ายนี่ข้อมูลน้อยไปนะครับเราคีย์ไม่พอนะครับเราจะ คีย์มากกว่านี้นะครับแล้วก็ไปที่แบบยากนะครับแบบละเอียดนะครับตรงนี้ปุ่มแดงตรงนี้ครับก็ลองกดดูครับอ่า อันนี้คือแบบแบบแบบละเอียดนะครับก็คือมีเยอะกว่าตะกี้มากเลยนะครับก็คือจะมีข้อมูลทั่วไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลราคาขายนะครับซึ่งราคาขายเนี่ย ก็สามารถที่จะเพิ่มได้ ราคาได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับเรามีสักสมมติราคาสินค้าตัวนี้เรามีสักร้อยร้อยราคาเนี่ยขายทั่วประเทศเลยนะครับ เราก็เพิ่มราคาตัวนี้นะครับได้เลยนะครับตรงนี้เพิ่มได้เรื่อยนะครับกดบวกนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่ม packaging นะครับก็คือปุ่มพวกหีบห่อทั้งหลายนะครับพวกชิ้นกล่องลังอะไรพวกนี้ครับลังใหญ่อะไรประมาณนี้เราสามารถที่จะ มากำหนดตรงนี้ได้หมดเลยนะครับต่อมานะครับเป็นสต็อกสินค้านะครับสต็อกสินค้านะครับเราสามารถที่จะเพิ่มสต็อกได้นะครับตรงนี้ ครับผมตรงนี้ก็ พวกจำนวนมากสุดต่ำสุดนะครับบาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดนะครับเวลาพิมพ์บาร์โค้ดกดตรงนี้ก็ได้นะครับสะสมแต้มนะครับเราสามารถกำหนดได้ว่าสินค้าแต่ละอย่างเนี่ย ต้องการสะสมไหมสะสมผสมยังไงนะครับโอเคสินค้าฝากขายนะครับเราสามารถที่จะกำหนดว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นของฝากขายนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะกำหนดอัตราส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับอัตราส่วนอัตราส่วนว่าแต่ละราคาแต่แต่ละฝั่งเนี่ยเรากับเขาเนี่ย แบ่งกันยังไงนะครับบาร์โค้ดสำรองนะครับอันนี้ใช้ในกรณีที่ว่าสินค้าเนี่ย ออกมารุ่นออกมาแบบเป็นสินค้าตัวเดียวกันเลยยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันด้วยครับราคาเดียวกันนะครับแต่ว่า รุ่นเดียวกันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยออกมาคนละบาร์โค้ดนะครับเราสามารถที่จะเอาบาร์โค้ดที่ที่ที่ออกใหม่เนี่ย มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ อื่นๆนะครับก็พวกตั้งค่าทั้งหลายนะครับเช่นพวก ระงับยกเลิกอะไรประมาณนี้ครับยกเว้นภาษีครับหมดหมดอายุนะครับ การรับประกันนะครับตรงนี้สินค้าที่เป็นสินค้าของกินหรือไม่สินค้าพวกพวกยาทั้งหลายนะครับสามารถที่จะติ๊กได้นะครับว่า หมดอายุเมื่อไหร่นะครับเพิ่มเติมตัวนี้ไม่มีเลยนะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะครับทั้งแบบง่ายและแบบละเอียดนะครับเบื้องต้นนะครับผมจะ แนะนำวิธีการเพิ่มแบบง่ายก่อนนะครับก็คือตรงนี้นะครับกดบวกตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ไปดูสมมติว่าผมจะเพิ่มเป็นนม ยู เอช ที นะครับผมก็พิมพ์นมนมนะครับ นมนะครับ นม ยู เอช ที นะครับก็ผมก็จะไปยิงบาร์โค้ดนะครับยิงบาร์โค้ด ของนมตัวนั้นนะครับ ปึ๊บนะครับก็ได้แล้วนะครับการยิงบาร์โค้ดนี่ครับเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับเรายิงได้เลยนะครับ สมมุติว่ายิงสินค้าที่มันมีแล้วนะครับ สมมุติว่าผมยิงสินค้าที่มีแล้วนะครับ ปึ๊บนะครับถ้ามีแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าเนี่ยขออภัยนะครับ สินค้าเนี่ยมีแล้วนะครับมีแล้วนะครับตรวจสอบนะครับโอเค ยิงใหม่นะครับ ปึ๊บโอเคนะครับได้แล้วครับผมก็จะพิมพ์ว่า นมเล็กซอยนะครับนมเล็กซอย ดั้งเดิมแล้วกันนะครับดั้งเดิม แค่นี้เล็กซอยครับ สองห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นกล่องนะครับเป็นกล่อง โอเคกล่องกล่องไหนก็ได้ครับกล่องนมครับผมแล้วก็ ราคาทุนนะครับหก แปดบาทราคาขายสิบสองนะครับ ตรงนี้นะครับจำนวนสต็อกตรงนี้นะครับเราจะ ใส่ ทันทีก็ได้เลยครับหรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้สมมุติว่าอันนี้ผมใส่ไปสิบ กล่องแล้วกันนะครับแต่โดยปกติเนี่ยเราก็ต้องสร้างเป็น เป็นเป็นลังอยู่แล้วนะครับเรารับเป็นลังครับแต่ผมสมมุติว่าใส่ผมใส่สิบไปก่อนนะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ รูปนะครับสมมุติว่าผมไปเลือกรูปด้วยนะครับ โอเคผมได้เตรียมรูปภาพแล้วนะครับว่าเป็นแลคตาซอยนะครับผมก็กดเลือกนะครับแล้วก็ กดเปิดนะครับอ่าแล้วก็จะมี แลคตาซอยรูปขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้นะครับถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับหมายถึงว่ามันจะแสดงเป็นไอคอนรูปภาพในหน้าจอขายนะครับตรงนี้โอเคอ่ะเปิดไปด้วยก็ได้นะครับโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดบันทึกสินค้าใหม่นะครับปึ๊บนี้ก็ เรียบร้อยนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับในการเพิ่มสินค้าหนึ่งตัวแบบง่ายนะครับสมมุติว่าผมต้องการที่จะตาม เปิดมาดูมาแก้ไขนะครับผมก็อาจสามารถที่จะใช้วิธีการค้นหานะครับว่าแลคตาซอยนะครับ ประมาณนี้นะครับหนึ่งสองสองร้อยห้าสิบตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็นะครับหรือไม่ก็นะครับ เราลบนะครับแล้วก็เราใช้วิธีการยิงบาร์โค้ดนะครับ ปึ๊บนะครับ อุ้ย อ๋อยิงผิดช่องนะครับ ช่องนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะมานะครับนมและซอยนะครับที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดมาแก้ไขนะครับ วิวที่เราเห็นมันจะเป็นแบบละเอียดนะครับ การแก้ไขเนี่ยมันจะโชว์แบบละเอียดเท่านั้นนะครับ <coughs> นี่ครับ ราคาราคาขายนะครับหีบห่อนะครับที่เห็นครับเราจะมีเราจะเห็นว่าโอเคตัวนี้หีบอ่าคือ packaging เราเนี่ยมีแค่อันเดียวนะครับคือมีมีมีหนึ่งมีแบบมีขายแบบหนึ่งกล่องนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาสอนเพิ่มทีหลังนะครับสต็อกนะครับเมื่อกี้เราเพิ่มมีสิบนะครับก็จะเห็นว่าสิบนะครับตรงนี้สิบนะครับมีสิบรายการนะครับเราสามารถที่จะ กดเข้าไปดูได้นะครับรายละเอียดมันนะครับว่า ในสต็อกเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับเราสามารถที่จะ สมมติว่าสต็อกเราเพี้ยนนะครับเราสามารถที่จะปรับจำนวนตรงนี้ได้นะปรับจำนวนนะเหลือสิบอาจจะเหลือเก้าอย่างเงี้ยเราปรับได้นะครับโอเค ครับผม บาร์โค้ดต่างๆอันนี้หลังๆนี้อื่นๆก็จะน่าจะไม่มีแล้วครับตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มสินค้าแบบ แบบง่ายนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเพิ่มสินค้าแบบละเอียดนะครับ แบบ แบบละเอียดนะครับก็คือปุ่มแดงนะครับเรากดได้เลยนะครับตรงนี้เพิ่มแบบละเอียดนะครับก็จะมีข้อมูลเยอะอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเตรียมข้อมูลพอสมควรนะครับก็คือ แรกๆก็คือราคาขายนะครับตรงนี้ครับเราต้องเตรียมราคาขายที่เราจะขาย ว่ามีกี่เรทเราก็ใส่ตรงนี้นะครับพวก แพคเกจจิ้งนะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> อันดับแรกนะครับก็ตัวสินค้าแล้วก็ไปเลือกรูปได้นะครับผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ต้องผมขออธิบายตัวนี้ก่อนนะครับว่าสมมุติว่าผมจะเพิ่มสินค้าเป็น สินค้านมไทยเดนมาร์กนะครับซึ่งผมจะเพิ่มทั้งหมดเนี่ยสี่ packaging นะครับจริงๆสามนะครับสามก็คืออันนี้คือตัวของมันเองนะครับตัวนี้ก็คือตัวหนึ่งกล่องเนี่ยคือตัวเป็นสินค้า original มานะครับแล้วก็ผมจะเพิ่มเป็นแพ็คหกกล่องแล้วก็เป็นลังเล็กหกกล่องแล้วก็เป็นลังใหญ่แปดแพ็คนะครับ โอเคมาดูกันนะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะเพิ่มตัวมันเองก่อนนะครับก็คือตัว ตัวนี้นะครับ <coughs> ก็คือกลุ่มสินค้าเนี่ยถ้ามันเลือกอยู่แล้วก็ถ้ามันเลือกก็คือเราก็ไม่ต้องเลือกซ้ำนะครับแล้วก็ไปยิงบาร์โค้ดได้เลยนะครับทีนี้ โอเคนะครับได้นะครับแล้วก็พิมพ์นมไทย อ่ะมันมี suggestion มาให้ครับ เรากดได้เลยนะครับอ่า มันก็ auto เป็นเป็นหน่วยกล่องมาให้แล้วนะครับแล้วก็ไทยเดนมาร์กมาให้แล้วนะครับทีนี้ต่อมานะครับเรียบร้อยนะครับต่อมาเราก็มาดูที่ราคาขายนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือราคาทุนนะครับราคาทุนก็คือสมมุติว่าแปดบาทนะครับแปดบาท ตรงนี้นะครับแล้วก็ มาเพิ่มราคาขายต่อนะครับ อันดับแรกที่แน่ๆครับเราต้องเพิ่มทุนเราต้องเพิ่มปลีกก่อนนะครับ ทุกสินค้านะครับเราต้องเพิ่มราคาปลีกก่อนนะครับถ้าเพิ่มเราเราเพิ่มเราไม่เพิ่มราคาปลีกเนี่ยสินค้าตัวนี้จะขายไม่ได้นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ เราสมมติปลีกเราขายสิบสองบาทนะครับ โอเคครับมันก็จะคำนวณเงินสกุลอื่นมาให้นะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับตรงนี้ โอเคนะครับผมโอเคต่อมานะครับอันนี้คือปลีกนะครับต่อมาเราจะขายส่งด้วยนะครับเราจะทำส่งหนึ่ง โอเคมานี้นะครับ สมมติว่าส่งส่งเนี่ยเราจะให้ที่ที่สิบเอ็ดบาทนะครับสิบเอ็ดบาทแล้วก็เราบอกโอเคสิบเอ็ดบาทเนี่ย คุณจะเอาสิบเอ็ดบาทเนี่ยคุณต้องซื้อตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปนะครับห้าสิบ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ อ่าก็บันทึกนะครับบันทึกก็เรียบร้อยก็บันทึกนะครับอ่า อ่ามันก็จะแสดงมาให้นะครับว่า ส่งหนึ่งเนี่ยราคาเท่านี้นะครับขั้นต่ำเท่านี้ขั้นสูงเท่านี้นะครับต่อมานะครับเราไม่ยังไม่พอนะครับเราจะเพิ่มราคาขายส่งสองนะครับ ส่งสองนี่เราจะขายที่สิบบาทนะครับสิบบาทนี้โอเค ถ้าใครจะเอาสิบ สิบบาทเนี่ยต้องเอาตั้งแต่ร้อยกล่องขึ้นไปนะครับ หนึ่งส่วนหนึ่งนะครับให้มันชนกับตัวข้างหลังนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับให้มันชนกับตัวนี้นะครับ อ่าแล้วก็สมมติถึงสองร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับโอเคก็เท่านี้นะครับสมมติโอเคเรา สมมติเรามีราคาเรามีแบบอืมอ่าเรามีราคาเพื่อนกันนะครับสมมติว่าโอเค แบบเพื่อนๆกันมาเนี่ยเราจะให้สักประมาณสักอ่า สิบเอ็ดบาทเหมือนกันนะครับสิบเอ็ดบาทเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ต้องบังคับนะครับเพื่อนมาเราเราลดให้บาทหนึ่งนะครับแล้วก็อ่า นี่นะครับ ราคาเรทเท่ากันได้นะครับแต่ว่าที่จะไม่เหมือนกันก็คือตรงพวก การบังคับนะครับบางทีเราให้ร้านนี้เรทนี้นะครับแต่ว่า แต่ว่าจำนวนต้องเท่านี้นะครับอีกร้านหนึ่งเรทเดียวกันแต่ว่าคนละจำนวนกันนะครับประมาณนั้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะ เรียกว่าแบบดีไซน์ตัวราคาเราเนี่ยได้ละเอียดมากนะครับโอเคต่อมานะครับ ก็คือส่วนที่เป็นพวกหีบห่อนะครับคือ packaging นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเราจะเพิ่มตามนี้นะครับก็คือเราจะมี มีแพ็คหกกล่องแล้วก็มีลังเล็กหกกล่องแล้วก็มีลังใหญ่แปดแพ็คนะครับ ตัวกล่องเนี้ยเราเรียบร้อยแล้วนะครับตัวกล่องเรียบร้อยครับทีนี้เราจะเพิ่มตัวเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับตัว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 นี้ครับตัว แพ็คหกกล่องนะครับโอเค เราก็ทำการกดบวกตรงนี้นะครับ โอเคกดบวกนะครับ พอกดบวกแล้วเนี่ยครับก็คือมันก็จะขึ้นเป็นตัวเป็นตัว detail ของตัว packaging นะครับ อันดับแรกก็คือ ด้านขวามือเนี่ยคือตัว packaging นะครับคือตัวหีบห่อนะครับที่เป็นแพ็คเป็นลังทั้งหลายนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือสินค้า ที่อยู่ข้างใน packaging อีกทีนะครับเช่นตัวนี้นะครับก็เป็นแพ็คนะครับผมผมจะเลือกรูปนะครับเลือกรูปว่าเป็นแพ็คตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกมันว่ามันคือแพ็คนะครับ แพ็คนะครับแพ็คคูณหกนะครับ <coughs> บาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ด โอเคนะครับบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ ราคาทุนนะครับ ราคาทุนสมมติสมมติสมมติสามสิบบาทนะครับแล้วก็ขายที่สามสิบแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ แค่นี้เองนะครับฝั่ง packaging นะครับฝั่งตัว packaging ก็แค่นี้เองครับเราก็ไปใส่ว่าเป็นมันคือแพ็คอะไรนะครับบาร์โค้ดตัวไหนนะครับเวลาเราขายนะครับ ทุนปลีเอ่อทุนแล้วก็ราคาขายนะครับ ทีนี้นะครับฝั่งสินค้าภายในนะครับบรรจุที่ภายในก็มีอะไรบ้างก็คือมีมีมีนมกล่องทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือมีหกนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ระบบมันก็จะคำนวณให้ว่าทั้งหมด มีหกกล่องนะครับโอเคสมมุติว่า ในส่วนของราคาขายนะครับเราผมก็ขอไม่เพิ่มราคาส่งแล้วกันนะครับคือซึ่งซึ่งไอตัวราคา ซึ่ง packaging เนี่ยเราก็เราก็ยังสามารถที่จะเพิ่มราคาราคาขายส่งได้นะครับแต่ว่าผมขอไม่เพิ่มแล้วกันนะครับเดี๋ยววิดีโอจะยาวไปนะครับ <coughs> อ่ะผมบันทึกตรงนี้นะครับเปิ๊กเรียบร้อยนะครับระบบมันก็แจ้งมาว่านะครับมันก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้เรามีนมกล่องนะครับหนึ่งกล่องสิบสองบาทแล้วก็มี มีขายเป็นแบบแพ็คหกคูณหก หกกล่องนะครับก็คือสามสิบแปดบาทนะครับต่อมานะครับต่อมา ตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้ตัวที่เป็นกล่องตัวนี้ต่อนะครับก็คือกล่องเล็กไอ้ลังเล็กหกกล่องนะครับ ปุ๊บนะครับกดบวกนะครับก็คือไปเลือกรูปก็ได้ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดไม่เลือกรูปเนี่ยระบบมันก็จะมีเป็นรูปมาให้นะครับเป็นรูปรูปแบบรูปแบบ default มาให้นะครับเราจะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับสมมุติว่าเป็นลังเล็ก ลังเล็กนะครับ ระบบมันก็จะมีรูปเป็นที่ว่ารูปรูปเบื้องต้นมาให้นะครับแต่ ถ้าเกิดสมมติเราเราต้องการเห็นภาพของสินค้าเลยเราก็ใส่ตรงนี้นะครับใส่เลือกได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม <coughs> ต่อมานะครับเราก็ยิงบาร์โค้ดของสินค้าเข้าไปนะครับ โอเค ยิงผิดตัวนะครับผมโอเค ตัวนี้นะครับ <coughs> สมมติว่าราคาทุนก็เหมือนตะกี้นะครับก็คือสามสิบสองบาทนะไอ้สามสิบ สามสิบบาทนะครับแล้วก็ ขายสามสิบแปดนะครับ รูปอย่างนี้นะฮะ โอเค ต่อมานะครับภายในมันคืออะไรนะครับภายในมันคือมันคือกล่องนมเหมือนเหมือนกันนะครับแล้วก็คือมีหกเหมือนกันครับมันคือตัวเดียวกับแพ็คตะกี้นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นกล่องนะครับอ่าเราก็สามารถเพิ่มได้นะครับ โอเคครับผมแล้วก็ทำการ เรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการบันทึกนะครับอ่าให้เราสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้คือจำนวนทั้งหมด ที่มีครับคือกล่องจำนวนกล่องทั้งหมดที่มีนะครับตรงนี้อ่า ก็บันทึกนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเรามีแบบ กล่องเป็นกล่องนะครับเป็นลังเล็กนะครับก็เป็นแพ็คนะครับต่อมานะครับสุดท้ายนะครับ สุดท้ายนะครับคือเป็นแบบลังนะครับลังซึ่งจะมีอยู่แปดแพ็คอยู่ข้างในนะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปเลือกเป็นแบบลัง ใหญ่นะครับ โอเคนะครับลังใหญ่นะครับถ้าเราไม่เลือกรูปก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีรูปเราก็ใส่นะครับจะได้เห็นภาพนะครับก็คือตัว อ่ะตัวนี้ครับผม ตัวลังใหญ่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้แล้วกันครับ โอเค บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็ยิงบาร์โค้ดนะครับตรงนี้ ยิงผิดอีกแล้ว คือถ้าเกิดบาร์โค้ดแล้วยิงซ้ำเนี่ยมันระบบมันจะแจ้งเตือนมาให้นะครับ โอเคครับผม ตัวนี้นะครับราคานี้ผมขี้เกียจคูณเลยครับ เอาเป็นว่าสักสามร้อยห้าสิบแล้วกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ขายสามร้อยแปดสิบนะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในมันครับภายในนะครับ ทีนี้ภายในมันคือแพ็คใช่ไหมครับเราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะครับ กดเลือกนะครับ มันก็จะ แสดงรายการที่เรามีอยู่ปัจจุบันนะครับ ก็คือเป็นแพ็คนะครับ ตรงนี้ นะครับ ทั้งหมดมีเท่าไหร่แปดสิบแปด ทั้งหมดมีแปดแพ็คนะครับปุ๊บสังเกตไหมครับว่าถ้าเรากดเลขแปดนะครับ แล้วก็ระบบมันจะคำนวณให้เลยครับว่ามีทั้งหมดมีสี่สิบแปดกล่องนะครับนะครับผม นะครับ เวลาเราขายปุ๊บระบบก็จะรู้นะครับว่าเวลาขายหนึ่งลังเนี่ยก็คือก็คือสี่สิบแปดกล่องนะครับ มันก็จะตัดสินค้าได้ถูกต้องนะครับตรงนี้อ่าโอเคครับผมก็จะบันทึกตรงนี้นะครับปึ๊บ โอเคสุดท้ายนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็คือเราก็จะเห็นว่ามีกล่องนมนะครับ มีลังใหญ่นะครับ มีลังเล็กแล้วก็มีเป็นแพ็คนะครับลังใหญ่สามร้อยแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม <coughs> อ่ะทีนี้ก็จบในเรื่องของตัวแพคเกจจิ้งสินค้านะครับทีนี้ครับเราสามารถทีนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวสต็อกสินค้านะครับสต็อกนะครับสต็อกนี่นะครับก็คืออันดับแรกนะครับก็คือจะมี จำนวนต่ำสุดที่เราจะยอมให้มีได้นะครับ ก็คือ จุดแจ้งเตือนนะครับ สมมติว่าเราบอกว่าโอเคแจ้งเตือนเนี่ยสักยี่สิบสี่กล่องเนี่ยยี่สิบกล่องเนี่ยเราจะให้แจ้งเตือนละ มากสุดเราจะสต็อกไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยกล่องนะครับ ประมาณนี้ครับทีนี้นะครับ แต่เราสามารถแต่เราสามารถที่จะ เกินได้นะครับไม่เป็นไรครับระบบก็จะไม่ได้ว่าอะไรนะครับโอเคต่อมานะครับปุ่มแดงเราจะเพิ่มสต็อกนะครับ อันนี้คือเราเป็นการเพิ่มสต็อกแบบแบบแบบเดียวๆนะครับคือเป็นสินค้าก็คือ เป็นแบบเพิ่มแบบหนึ่งตัวนะครับสินค้ารายการเดียวนะครับ ผมจะเพิ่มเป็นแบบลังใหญ่เลยนะครับตรงนี้สมมติว่าเราเพิ่มสิบลังใหญ่นะครับ ก็รับสินค้านะครับปึ๊บ มันก็จะให้เราทดสอบเช็คว่าข้อมูลถูกต้องไหมนะครับโอเครับสิบลังใหญ่นะครับราคาเท่านี้นะครับแล้วก็บันทึกนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ สิบลังใหญ่ลังลังละสี่สิบแปดนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เลยว่ามีทั้งหมดสี่สิบอ่าสี่ร้อยแปดสิบกล่องนะครับ <coughs> โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นวิธีการเพิ่มราคาขายราคาหีบห่อนะครับไอ้หีบห่อนะครับสต็อกสินค้าบาร์โค้ดอันนี้ก็คืออันนี้ก็คือไม่มีอะไรก็คืออันนี้ก็คือปริ้นอย่างเดียวนะครับตรงนี้ สะสมแต้มนะครับสะสมแต้มก็คือว่าสินค้าในระบบเนี่ย โปรแกรมSalamPOSนะครับก็จะมีระบบสะสมแต้มอยู่นะครับผม ซึ่งเราสะสมแต้มเนี่ยโดยโดยระบบเนี่ยมันก็จะคำนวณแต้มนะเออมันก็จะคำนวณราคาเงินอ่า อ่า เป็นเป็นจำนวนเงินต่อแต้มนะครับเอ้ยเป็นจำนวนแต้มต่อเงินนะครับ ทีนี้มีสินค้า บางรายการนะครับที่เจ้าทางเจ้าของร้านเนี่ย ไม่อยากจะเอาเข้าร่วมรายการนะครับอย่างเช่นรายการสินค้าที่ กำไรน้อยมากๆนะครับเราก็ไม่เอาเข้านะครับหรือว่าสินค้าที่ ราคาสูงมากๆเราก็อาจจะไม่เข้านะครับทีนี้นะครับ การการสินค้าตัวนี้เนี่ย จะอนุญาตให้คำนวณหรือไม่คำนวณตรงนี้นะครับผมถ้าตรงนี้นะครับคือ ไม่คิดแต้มนะครับ สินค้าตัวนี้ไม่คิดแต้มนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดเนี่ย ก็คิดแต้มนะครับ ทีนี้การคิดแต้มเนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือ อันดับแรกคือคิดตามระบบนะครับหมายถึงว่าถ้าระบบเราตั้งว่ายี่สิบห้าบาทเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับมันก็จะมันก็จะเอาราคาสินค้าเนี่ยไปบวกกับสินค้าอื่นๆแล้วก็ เอายี่สิบห้ามาหารนะครับก็จะได้แต้มนะครับ ทีนี้ แบบระบุจำนวนนะครับอันนี้กรณีที่ว่าสินค้านี่กำไรน้อยมากนะครับ เราก็อาจจะระบุว่าหนึ่งพอละให้หนึ่งแต้มหรือว่าสินค้าตัวนี้ราคาสูงมากๆนะอย่างเช่น สมมุติว่าอะไร ข้าวสารกระสอบหนึ่งหรือโน้ตบุ๊กอ่ะคือซื้อทีสองหมื่นใช่ไหมถ้าสมมติว่าเราเรากำหนด ยี่สิบห้าบาทแต้มหนึ่งเนี่ยก็ได้หลายร้อยแต้มนะครับซึ่งบางทีเรากำไรเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับเราสามารถที่จะระบุไปเลยครับว่าสมมติว่าซื้อ ซื้อสินค้านี่หนึ่งชิ้นเนี่ยให้เท่าไหร่เช่นเราให้บอกว่า เราให้สิบ สิบแต้มเนี่ยอะไรมาเนี้ยเราสามารถกำหนดได้เลยนะครับโอเคในเบื้องต้นนี้ผมจะขอเป็นคำนวณตามระบบนะครับตรงนี้ ของฝากขายนะครับฝากขายก็เราก็ไปเปิดตรงนี้ได้นะครับเราไปเลือกว่าเราก็ไปเลือกว่าใครที่จะ เป็นผู้ฝากขายสินค้าเรานะครับซึ่งเราสามารถจะมาเลือกได้นะครับว่าเลือกสเกลนะครับว่าส่วนแบ่งนะครับเท่าไหร่นะครับส่วนแบ่งนะครับอย่างเช่นนี้นะครับก็เจ็ดสิบห้า ยี่สิบนะครับก็เป็นเก้าบาทกับสามบาทนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ผมจะไม่เปิดนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็บาร์โค้ดสำรองนะครับอย่างเช่นบาร์โค้ดที่ว่า สินค้าตัวเดียวกันยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าบริษัทเนี่ย ทำบาร์โค้ดมาต่างกันนะครับเราก็สามารถที่จะกดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ไปเพิ่มบาร์โค้ดที่มัน เดี๋ยวต้องหาก่อนครับ อันนี้ซ้ำหมดเลยนะครับ ผมเพิ่มแบบมั่วไปแล้วนะคือสมมติว่า ประมาณนี้ครับโอเคก็ ประมาณนี้นะครับคือ สินค้ารุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันราคาเดียวกันยี่ห้อเดียวกันทุกอย่างครับเพียงแต่ว่าบริษัทเนี่ยทำมาคนละบาร์โค้ดกันนะครับแล้วก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการเพิ่มสินค้าตัวใหม่นะครับ อ่ะโอเคนี่ก็คือคือเป็นบาร์โค้ดสำรองนะครับเราสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับสมมติว่าบริษัทเนี่ยทำมาแบบสินค้าตัวเดียวกันเป๊ะเลยทำมาสิบ สิบบาร์โค้ดเนี่ยเราก็ใส่เป็นทั้งสิบบาร์โค้ดนะครับโอเคต่อมานะครับจะเป็นอื่นๆนะครับก็จะเป็นพวกสินค้านะครับสินค้าการตั้งค่าทั้งหลายนะครับอย่างเช่นอันดับแรกนะครับคือระงับนะครับคือสินค้าตัวนี้เราเราเรา เราไม่ขายแล้วตัวนี้ครับเราไม่ขายนะครับก็กดตรงนี้นะครับอ่า ยกเลิกหมายถึงว่ายกเลิกหมายถึงว่า ระงับเนี่ยเราไม่ขายแต่ว่าสินค้าเนี่ยยังโชว์ในทะเบียนอยู่นะครับแต่ว่ายกเลิกเนี่ยหมายถึงว่าเราติ๊กปุ๊บเนี่ยสินค้านี้หายไปจากก็คือสินค้าเราเราจะไม่เห็นเลยครับทั้งทั้งขายทั้งในทะเบียนสินค้าเราจะไม่เห็นเลยนะครับ สินค้าตัวนี้ก็พวกข้าวสารน้ำตาลสินค้าจำเป็นนะครับ จะเป็นสินค้ายกเว้นภาษีแล้วกดตัวนี้ได้นะครับไม่ต้องคิดภาษีนะครับ ตัวนี้ก็เปิดระบบ serial number นะครับตัวนี้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีพวกวันหมดอายุนะครับสินค้าที่เป็นพวก สินค้าเครื่องสำอางยานะครับพวกของกินทั้งหลายนะครับเราสามารถที่จะระบุได้นะครับว่าเราจะเปิด เปิดควบคุม การแจ้งเตือนหมดอายุหรือเปล่านะครับอย่างเช่นถ้าเราเปิดนะครับเราก็จะบอกว่าเราต้องการแจ้งเตือนภายในเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นนี้สามเดือนก็ว่าไปนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับระงับการขายหรือไม่นะครับแล้วก็การรับประกันนะครับรับประกัน ยังไงนะครับรับประกัน ตลอดอายุการใช้งานหรือว่ารับประกันตามเวลานะครับตัวนี้นะครับผม อื่นๆนี้ก็คือไม่มีอะไรนะครับแค่บันทึกทั่วไปสินค้านะครับโอเคก็ เป็นอันหมดนะครับการเพิ่มสินค้านะครับแบบละเอียดนะครับก็ละเอียดมากนะครับก็คือ เยอะมากนะครับ โอเคนะครับก็ บางร้านก็อาจจะใช้ได้ครบนะครับบางร้านก็อาจใช้ไม่ครบอันนี้ก็อยู่ที่ความจำเป็นของแต่ละร้านไปนะครับแต่ว่าทางโปรแกรม SalamPOS เนี่ยก็ได้ support ข้อมูลทั้งหลายนะครับไว้ให้พร้อมหมดแล้วนะครับ โอเคครับผมอันนี้ผมก็จะปิด save แล้วก็ บันทึกเลยนะครับโอเคก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพิ่มสินค้าทั้งแบบ ง่ายแล้วก็แบบยากนะครับเมื่อกี้แบบยากนะครับผมจะลอง เปิดขึ้นมาดูนะครับผมยิงบาร์โค้ดแล้วก็เปิดขึ้นมาดูนะครับสินค้าก็จะยัง อันนี้ตัวเดียวกันป่ะเนี่ยครับ คนละตัวกับตะกี้เนี่ยเลย ผมค้นหา เมื่อกี้คือตัวนี้นะครับตัวนี้ พอดีอ่า ปุ๊บสินค้าก็จะมี ข้อมูลตามที่เรากรอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับปึ๊บอ่าครับก็จะมีของนมเราสามารถที่จะ แก้ไขได้ทุกอย่างนะครับตรงนี้สต็อกนะครับ อพอมันขายนะครับมันก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ โอเคนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นการ จบกระบวนการในการจัดการสินค้านะครับตั้งแต่การ ค้นหาสินค้านะครับ การเพิ่มนะครับการเพิ่มแบบง่ายแล้วก็เพิ่มแบบละเอียดนะครับราคาแล้วก็แพคเกจจิ้งนะครับผมโอเค สำหรับในวิดีโอนี้ครับก็ ขอจบกันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ